รู้ไหมครับว่าเราทุกคนสามารถช่วยประหยัดพลังงานน้ำมันได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ซึ่งประหยัดพลังงานใช้คำว่า save energy หรือจะใช้คำหนึ่งคือ conserve energy ก็ได้นะครับ แต่ถ้าประหยัดเงินก็จะใช้อีกคำหนึ่งคือ frugal หรือจะใช้คำว่า thrifty หรือถ้าจะใช้คำสูงที่ฟังดูแบบสละสลวยก็ economical โอ้อย่างนี้ฟังดูเท่เลยนะครับ อย่างเช่นจะพูดว่าฉันไม่ได้ขี้เหนียวนะ ฉันแค่ประหยัด I'm not stingy, I'm just thrifty หรือ I'm not stingy, I'm just economical หรือ I'm not stingy, I'm just frugal อันนี้คือบอกตัวเองนะ <laughs> เริ่มจากขับรถแบบนุ่มนวลครับ หรือที่เรียกว่า eco driving ไม่เร่งไม่เบรกแรงเกินไป หรือถ้าจอดนานก็ดับเครื่องไว้ก่อน อย่าปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานฟรีๆ การทำแบบนี้ช่วยลดการสูญเสียพลังงาน ซึ่งการสูญเสียพลังงานก็เรียกว่า energy loss ก่อนออกจากบ้าน ลองวางแผนเส้นทางดีๆ หรือลองเปลี่ยนไปใช้ public transport ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยลดการใช้น้ำมันได้ครับ และอนาคตการเปลี่ยนมาใช้รถที่ใช้พลังงานสะอาด อย่างรถไฟฟ้าก็คือการดูแลโลกและพลังงานที่ยั่งยืนของเรานะครับ Let's do it เพื่อพลังงานที่ดีและยั่งยืนสำหรับทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ See you next time.